มาพ้อเห็ดอีกแล้วน้อง มึงจะพากันเฮ็ดอีหยังมันไวนี่ แม่นบ่ล่ะอันนี้ แม่น อยู่ไสอีกวันหนึ่งคือจังสายตาให้แนมเห็น โอ้ยคุกเข่าเลยเห็นไหม
เขาเซนฟิกกันเนาะ
ฮะ
ฟิกกะ
ฟิกะตรงป่าเห็ดเนี่ยเหรอ มันจะมีกระจิตกระจายฟิกะไหมล่ะ <laughs> ตามันก็จะ ตามันก็จะโฟกัส
ทำงานเราก็ยังมีฟิกกะเลย
ตาคือตาจะโฟกัสไปที่เห็ดไง อ๋อ นี่ไงอยู่ตูดหนูเนี่ย
อ๋อกำลังจะเดินไป
ไปหาพี่ส้ม พี่ส้มแล้วไปเก็บเอาอยู่พ้นนั่นเหรอ โอ้ยดูเจอดอกเห็ดดอกใหญ่เลย พี่พี่นะ พี่นะพี่นะมันเหลือ มันเหลือตาเขา มันก็เป็นของเรา มีไหมแถวเนี้ย หาโดยละเอียดนะ
หาจนคอจะหลุดออกมาแล้ว
สายตาต้องมองไกล
นี่คือหาเห็ดคืออนาคตของลูกใช่ไหม มองไกลเผื่อลูก
มองไกล สายตาต้องมองไกล ก็คือแถวนี้นะมันจะมีเห็ดหมดเลยนะ พี่ พี่ดวน
มีหมด แต่เขาก็เก็บไปก่อนเราหมดแล้ว
แถวนี้คือมันจะมีเห็ดไปหมดเลย ถ้าตั้งใจหาดีๆ แต่พี่ดวงไม่ตั้งใจหาหรอกดูเดินเล่นเดินอะไรก็ไม่รู้
ตั้งใจยังไง
เดินประกวดนางงามอยู่ได้
หาจนเนี่ยจนคอจนจะหลุดออกมาจากบาแล้ว
<laughs> คอจนจะเคล็ดแล้วใช่ไหม
ปวดงามเหรอ
เดินแบบยิงเรดาร์นะพี่เข้าใจไหม
แล้วออนเดินยังไง
<laughs> หนูก็เดินเล่นๆอยู่เนี่ย ยังไม่เจอสักดอกเลย <coughs> โอ้ยเนาะอยู่ใส่เนาะเห็ดเอ้ย ออกมาให้เก็บแหน่ เห็ดจ้าเห็ดอยู่ไหน พี่ส้มมันไม่เห็นมีเลยแถวเนี้ยน่ะ ปีที่แล้วมันเกิดอยู่นี่บ่แม่นบ่ มันคือบ่มีล่ะปีนี้ ปีที่แล้วน่ะมันเหลืองเต็มพื้นเลยเด้ ปีที่แล้วหมู่หนูเก็บกับพี่สมน่ะ
โอ้ยพยายามเดินหนีอยู่เด้ ทำไมกินได้กัน
มาเก็บกันได้ตั้งเยอะเนาะพี่ส้มเนาะ
พี่เดินหาอย่างเงี้ยแต่วันอ๋อพี่ไม่ได้หาเห็ดพี่มาเดินเล่น เดินครบสิบชั่วโมงเอาอากาศสดชื่น ทุกอย่างมาเจอเห็ดเรา เห็ดที่มันผลพลอยได้
ปีนี้น่ะมันไม่มีเลยเห็นไหม ปีที่แล้วน่ะมัน
มันเพิ่งขึ้นมันหัวตะดอกตุ้มๆนึง
ฮะ นี่เลยพี่สมแม่นบ่
นั่นเห็นไหมนั่น
นั่น
ปีนี้ฝนมันตกฝนมันมาหลา เฮ็ดอะไรบ่รู้เฮ็ดเมา
คือดอกงาม
มันก็งามนะเฮ็ดเมา
แม่งก็บ่กินนะ
เออ
มันจะเป็นดอกเหมือนอัน อันนี้เลย อันนี้มัน เจ้ามั่นใจบอกมามันบ่ทันได้ขึ้นอ่ะ
มันขึ้นแล้วแต่มันบ่ขึ้นหลายมันกำลังจะขึ้นอีกเห็นมันดอกน้อยๆมันหลายอยู่เนี่ย
โอ้ยแค่รออีกสองอาทิตย์เฮาก็บ่ได้เก็บแล้ว
มันหมดเขตมันแล้วนะเขตมันหมด
ผู้อื่นเขาก็มาเก็บเอาก่อนเฮาแหละ
ไปที่ตรงนั้นบ่ที่มันเคยเกิดอ่ะ
หม้องใด
ที่ตรงเองเคยเอานะ
ไปหม้องใดก็ไปติล่ะ อืม มันคือ พี่สมมันคือมิดอิมซิมอยู่ ก็นี่ไงตรงจอดรถล่ะ ปกปกติตรงนี้เขาสิได้เป็นสิบสิบเลยดิ มากินข้าวปลาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ด
คือเรื่องกับทำไปรด
มาเก็บเห็ดแล้วก็มากินข้าวป่า
มันมีลูกปะ
อลิเซีย ลูกกับพ่อใหญ่
ลูกกระเท่าไก่อมล่ะอืม
ใหญ่ยัง ใหญ่แล้วนะ
อืมเท่ากันกับน้องโอม
แนวกิน
อืมสบายล่ะ
อลิอลิเซียเรียนภาษาไทย
อืม
ไอ้อมอยากเรียนภาษาสเปนบอกให้เป็นหมู่กันมันก็บอกคุยกัน
อืม อันนี้ซุปเห็ดเหลือง
ให้มันสอนกัน
อืม
พ่อพ่ออลิเซียบอก
เก็บ
เอาผู้หญิง
ข้าวลง
ผู้หญิงกับผู้ชาย มันก็ยังเขินกันอยู่
อืม
ต้อง
ข้าวลงข้าวลงท้องนะอ่ะ
อ่ะอ่ะไปสู้หาย อืมสุขภาพแข็งแรง
ไหนอ่ะ ไม่ชน
หนูถ่ายคลิปอยู่
เอาถ่ายคลิปก็ชนกาแฟ
เออก็กาแฟ
อืม
ก็กินไปว่ะ อืมนี่เดี๋ยวแนวกินทุกข่อย
ชวนกาแฟนานๆเจอกันที
ข้าวเหนียว เจอเห็ดอีกแล้ว อืม พี่น่ะ อืมต้องมาท่านได้ตัดขามัน มันก็อาจจะมีอีก ตรงนี้เหรอมันใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ โอ้ยเข้ามาแล้วออกไม่ได้นะนี่ ทำไมมันรกอย่างนี้ ป้าเจอแต่เห็ด เบื่อ แต่เบื่อ ไป ไป ไปไหนกันแล้วล่ะสามยายนะ ไปไหนกันล่ะนะ ป้าดูเห็ดไอ้นี่ อันนี้มันเห็ดอะไรอย่างนี้ มันก็ขึ้นเยอะแต่ พี่น่ะ พี่น่ะ ไปไหนกันแล้ว ไปทางไหนวะ เนี่ยมาเจอเห็ดอันเนี้ย เห็ดนี่ก็กินได้ด้วยนี่พี่น้อง นี่ บ่รอน้องรอนุ่งเลยมันอ่ะ ฮ้อนแล้ว ร้อนร้อน มาเก็บเห็ด
พอหนูว่าไปอยู่นานๆเมื่อยค่ะเมื่อยค่ะหนูก็ได้ไปไหนเลยเออทำแต่งานถ้าไปนั่นเขาเห็นจะโทรหาหนู
พี่สมหนูพ่อเห็บ เห็บ
เราไม่ได้กินนี่มันก็หนีเรา
มาพ่อ ตามีแต่ดอกสวยๆ ขุดเอา พี่พี่นะ พี่นะ พี่อีกมองหนึ่ง เจ้าเถอะเป็นตะอ่อนซ่อนเป็นตะเงึดงอหมอแตก ป้าดอกเห็ด พี่สมเอ้ย มันแต่อ่อนซ่อนเถอะล่ะ เอาใส่ใส่ไปก่อนวะ ป้าดอกบักใหญ่หนึ่ง คอยละเงืดดอกเห็ด มาแม่มาย่างหาแม่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ด เห็ดเหลืองนี่เร็ว บานว่ามันกระด้ง มันดอกใหญ่จริงๆนะพี่ คือแบบว่ามันไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ พี่ ขุดเอา ใหญ่บานใหญ่บานเพิ่งเวิงเพิ่งเว้งอยู่แม่พี่สม ดีแล้วแหละ เฮา เฮาสิได้กินข้าวกินน้ำกันเมื่อก่อนนี้ เมื่อกี้ที่หนูได้สิแม่นมันหลุดตาเขาได้พี่ มันใกล้สิมันใกล้ใกล้สิหลุดกระตาหนูละตอนนี้ <laughs> มันหล่นนะมันหล่นกระตาละตอนนี้ กินข้าวกินน้ำพุ่นน่ะเฮ็ดหนานวลกับพ่อเฮ็ดหนานวลโอ้ยก็พอเตะแปะอยู่ ปุ๊บปุ๊บ
ต้องเยี่ยวกับที่เยี่ยวใส่ถนนนี่แหละ
อาสวาเถอะ
เอาอีหลีตัวเนาะเยี่ยวในป่ากับที่กินถูกเฮ็ดเจ้าของเนาะ อย่าว่าถอมันกันว่า พี่ควรมากินข้าวก่อน
เนี่ย
โอ้ย
แล้วค่อยเก็บ มีแต่เห็ดได้อยู่แถวนี้
เออเดี๋ยวค่อยเก็บต่อ
เก็บต่ออยู่ติข่อยก็ได้หลายแล้ว
เอาเจ้าบ่เก็บก็เก็บให้ข่อยก็ได้ ข่อยบ่คือเจ้าเด้ข่อยยี่เก็บเหี่ยวแล้วข่อยอั้นบ่ได้เด้
ปวดเยี่ยวหนูก็ปวดเยี่ยว
ข่อยสิไม่เหี่ยวใส่ถนน เหี่ยวนี่บ้านไม่มีใครเห็น ใครจะเหี่ยว
พี่เดินหาดีๆหนูเจอเมื่อกี้น่ะ โอ้โห ไม่อยากบรรยายเลย
ที่เดินหาคนนั้นก็เรียกกินข้าว
ฮะ ไม่หนูก็เรียกกินข้าวแต่หนูเดินดูเฉยๆ